ครับผมสวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีครับ ท้องฟ้าโอ้ท้องฟ้า ฟ้าคืองามเลยปะ โอ้ท้องฟ้าสวยอะ แม่ยาย
ครับ
ให้ยัง
นั่งเบิ่ง คนเที่ยวย่างแนวเที่ยวทางสุดตัว
เป็นยังขึ้นสิเบิ่งแต่คนเที่ยวทางแท้หืเป็นยังไง เขาจะพูดอะไร
บ่มีผู้เที่ยวมาล่ะนั่งซ้อมหมู่สิมาซั่นเด้
นางซ่อมมูสิมา
อืม
เอาตะกร้ามาให้ไปใส่อันหนึ่งเด้อ ฮะ
เอาไปไว้ในเฮียนแล้ว
โอ้เอาไปไว้ในเฮียน
อืม
มีตาหมากสองอัน บ่ มีตาหมากสองอันวะ ก็ว่ามีของมาส่งมีอหย่างมาส่ง
อันลังหยังบุมีแต่เหล็กว่าซั่นพ้องว่า
โอ้ นางอีหยังบ่มีตะเล็กว่าท่าน นางอีหยังน้อมาส่งน้อ
พ้องว่ามีแต่เหล็กกูก็บ่ต้องเบิ่งหรอก สูตรก็บ่ติงเนาะ ไม่หยังล่ะคิด
บ่รู้คือกัน บ่รู้คือกันว่าอีหยัง
ท่านตะวันเด้ยเจ้าเอามาให้ข่อยซ้ำนี่เจ้าได้หลายก็นี่เด้อ
โอ้ครับผมขอบคุณทานตะวันนะครับผมที่เห็นแม่ใหญ่ย้อยเดิน ลำบากหาอะไรมาให้แม่ใหญ่ย้อยเดินสบายๆนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณน้องทานตะวันนะครับผมเนาะ ครับผมสวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีครับสวัสดีครับ ท้องฟ้าโอ้ท้องฟ้า ฟ้าคืองามเลยปะ โอ้ท้องฟ้าสวยอะ แม่ยาย
ครับ
ให้ยัง
นั่งเบิ่ง คนเที่ยวย่างแนวเที่ยวทางสุดตัว
เป็นยังขึ้นสิเบิ่งแต่คนเที่ยวทางแท้หื เป็นยังไง เขาจะพูดอะไร
บ่มีผู้เที่ยวมาล่ะนั่งซ้อมหมู่สิมาซั่นเด้
นางซ่อมมูสิมา
อืม
เอาตะกร้ามาให้ไปใส่อันหนึ่งเด้อ ฮะ
เอาไปไว้ในเฮียนแล้ว
โอ้เอาไปไว้ในเฮียน
อืม
มีตาหมากสองอัน บ่ มีตาหมากสองอันวะ ก็ว่ามีของมาส่งมีอหย่างมาส่ง
อันลังหยังบุมีแต่เหล็กว่าซั่นพ้องว่า
โอ้ นางอีหยังบ่มีตะเล็กว่าท่าน นางอีหยังน้อมาส่งน้อ
พ้องว่ามีแต่เหล็กกูก็บ่ต้องเบิ่งหรอก สูตรก็บ่ติงเนาะ ไม่ยังได้คิด
บ่รู้คือกัน บ่รู้คือกันว่าอีหยัง จะว่าอีหยังเอา
จักแล้วจักกินยังแล้ว
บ่ฮู้บ่ อะไรส่งมาให้แม่ใหญ่ย้อยกล่องเบลเลอร์ กล่องเบลเลอร์เลย เอานี่ จักอีหยัง ไม่รู้อะไรส่งมาให้แม่ใหญ่ย้อย ของเจ้าเลยนี่ ของเจ้าเลยนี่ อืม
แม่น
ข้อยก็บ่ฮู้คือกัน
ว่าแต่ของแม่แท้กะตัน
เอาข้อยก็บ่ฮู้คือกัน อันนี้ของเจ้า แม่ของเจ้าบ่
จักแล้วก็บ่ฮู้คือกัน
บ่ฮู้คือกันบ่ อืม กล่องบักใหญ่ ของส่งมาให้แม่ย่อยกล่องบักใหญ่เลย เออ เดี๋ยวประกอบไปเพิ่นกัน ประกอบให้แม่ย่อยกัน มันประกอบตรงไหนล่ะคือ เฮ้ยยังไงล่ะยาย
จักแล้วก็บ่ฮู้คือกัน
โอ้ ตายแล้ว เอาคือไป แม่ใหญ่ย้อยได้อะไรมาใหม่เนาะ
แนวขี่ได้แค่นี้เนาะ
ฮะ
<laughs> แนวขี่ได้แค่
ขี่ได้อยู่ มีมีดปะ ขอมีดเออขอมีดนะ
มีด
เออ มีดมีดมีด
มีดก็ได้
มา เขาประกอบยังไงอ่ะ ข้าเจ้าประกอบยังไงไม่ย้อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เบิ่งกันเบิ่งกัน นี่ เปิดประกอบถึงเมื่อไหร่ได้ นี่นี่นี่ คือผมมีแบบให้ยาย หืม คือผมมีแบบให้เอา ไอ้กองบักใหญ่ไหม ไม่มีแบบให้กองมาบักใหญ่ ผมมีแบบให้บัดนี้ นี่อะไรล่ะยายบัดนี้
แล้ว
เอาบ้างไปทันทีเลยบ่ เด็ก รถเข็น
นะ
รถเข็น
รถเข็น
อืม รถเข็นเจ้า รถเข็นคุณแม่หูบ่ ใส่เด้อเขาจะซื้อมาให้ เด้อ
ครับ
ใส่เด้อ
ครับ
อย่าลืมเด้อ อันนี้เอาลงอีกวะนี่ อันนี้ถ้ามันสูงขยับลงอีกก็ได้นี่มันมีเบรก เวลายางเวลายางยางปุ๊บเบรก เบรกเบรกมันบ่พาลม อันนี้คือสูงใช่ปะ อันนี้เบรกบ่ได้ อันนี้ อืมอืมเดี๋ยวขยับเบรกลงอีกเดี๋ยว เดี๋ยวขยับเบรกให้ไหม ว่าเดี๋ยวเครื่องมือมานำ เดี๋ยวจะมาขยับเบรกลงให้เด้อฟังนี่เด้อ เบรกฟังนี่บ่อยู่ ฟังนี่อยู่อยู่ ฟังนี่อยู่อยู่บ่เป็นหยังดอก นี่เด้อกำเบรกนี่เด้อ เวลายางไปใส่มาใส่เด้อ เห็นบ่
ยินครับ
เออ นี่เด้อยาง เบาะอยู่ใส่บัดนี้เบาะเบาะเบาะ เบาะเบาะเบาะ นั่งบ่นั่ง อี เบาะนั่งได้ยาย ถ้าสั่นถ้าบ่นั่งก็เอาตาหมากใส่เด้อ
ครับ
นี่ เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อไม่ใหญ่ๆเด้อ จะเบิ่งเด้อ
ครับ
นั่งได้ลูกชายก็นั่งได้นี่ เวลาจะสิไปหาลูกชายเด้อจะนั่งไปจังซี่เด้อ
เออ
แล้วก็ย่างไปจังซี่เด้อ
เออ
เข้าใจปะ
เออ
เออนั่งนั่งเดี๋ยวย่างไปจังซี่เด้อ
ครับ
เออไปหาลูกชายเด้อ ถ้าถ้าถ้าบ่นั่งถ้าบ่นั่งกันอยู่ไปจังซี่เด้อ
ครับ
มันค่อยบ่พาลมเด้อ
ครับ
เออนี่คือเข็นเข็นรถไปจังซี่ เออถ้าบ๊อบถ้ามันเร็วกับเบรกมันมีเบรกอยู่นี่ เข้าใจปะ
ใช่ครับ
เข้าใจนะ
ครับ
เบรกสิเด้อ นี่เด้อ เบรกสิเด้อ
ครับ
เออไปหาลูกไส้เอาตะกร้าหมากมา มามา นี่เด้อกระตาหมากเด้อ
เออ
กระตาหมากว่างสิเด้อ
ครับ
แล้วก็ย่างไปหาลูกไส้เด้อบัดนี้
ครับ
ไปใส่มาใส่สิได้ย่างได้สะดวกเด้อ เข้าใจปะ
ครับ
เออนี่รถเข็น รถเข็นประจำตำแหน่งเจ้าเหรอเนี่ย อืมถ้าพอถือตากะตะกร้าหมากก็นั่ง นั่งได้เบิ่งดูลูกชายก็นั่งได้นี่ ไปพุ่นบ่ต้องเอาเก้าอี้ไปเลยบัดนี้ ไปไปนั่งเลยกับลูกชายก็ได้ ถือตะกร้าหมากไปสิเลย โอเคบ่
ใช่ครับ
โอเคนะ
ครับ
<laughs> นะ ไม่ย่อยได้รถเข็นใหม่นะครับผมเนาะ ขอบคุณนะครับผม ขอบคุณน้องทานตะวันนะครับผมเนาะ อันนี้ทานตะวันส่งมาให้นะครับผมโอเคมากครับผม แล้วก็เวลาไปไหนมาไหนย้อยๆก็จะได้ไปแบบสะดวกสบายนะครับผมเข็นรถ โอ้ดีมากครับผมแข็งแรงแข็งแรง ผมนั่งได้ครับผม เวลานั้นก็ไปนั่งเหนื่อยก็นั่งได้นะครับผม ข่อยรักตะกร้าหมากไม่ย่อยๆกันนะ อืม อัน ท่านตะวันเอามาให้
ฮะ
ไอ้ท่านตะวันฝากมาให้แม่ใหญ่ย้อย
ดี
ขอบคุณจ้าเด้
ขอบคุณจ้า
อ่าอวยพรให้ท่านตะวันในเร็ว
ท่านตะวันเลยเจ้าเอามาให้ข่อยซ้ำนี่เจ้าได้หลายก็นี่เด้อ
โอ้ครับผมขอบคุณทานตะวันนะครับผมที่เห็นแม่ใหญ่ย้อยเดิน ลำบากหาอะไรมาให้แม่ใหญ่ย้อยเดินสบายๆนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณท่านตะวันนะครับผมเนาะ นะครับผม เฮ็ดเป็นไป
เฮ็ดบ่เป็นแล้วเนาะ
เอา โอเคนะครับผมรถเข็นแม่ใหญ่ย้อยนะครับได้แล้ว นี่กระตาเด้อ ข่อยบุเขาว่างได้บุ ไม่ย่อย เห็นไม่ย่อยแล้วได้บัตรที่ไหน โอเคครับ แล้วคลิปนี้สวัสดีครับ